ฟังกูก่อนมันไม่มีอะไรเว้ยใจเย็นๆไอ้น้อย
แกไม่ต้องมาพูดอะไรทั้งนั้นฉันไม่อยากฟังแก
มันไม่มีอะไร น้อยแกใจเย็น
นี่เอาไปได้ไหม
น้อยหน่า น้อยหน่าเดี๋ยว น้อยหน่า น้อยหน่า
คุณ
ความรักอะนะ พอมันมีมากกว่าสองคน มันก็มีปัญหาแบบนี้แหละ
แล้วฉันต้องไปทางไหนต่อทางไหนอะซ้ายขวาเร็ว
นู่นนู่นนู่นไปไปทางนู้น
น้อยหน่า น้อยหน่าแกฟังฉันก่อนน้อยหน่าเดี๋ยว น้อยหน่า น้อยหน่าแกฟังฉันก่อนดิ น้อยหน่า น้อยหน่า
คุณ
น้อยหน่าเดี๋ยว ไอ้น้อยหน่า
คุณ
ฟังฉันก่อน น้อยเดี๋ยว น้อย ไอ้น้อย น้อยเดี๋ยวดิวะ
คุณหญิงหญิง
น้อย ไอ้น้อยแกฟังฉันก่อน ไอ้น้อย
คุณหญิงหญิง
น้อย ไอ้น้อยฟังฉันก่อนดิวะ
อ่าผู้ที่ลงมาไม่ทันเวลานะครับถือว่าเป็นผู้ประสบภัยมาฝั่งนี้ครับเช็คจำนวนฝั่งนี้เลยครับผม มาเลยครับ
โดนเพื่อนทรยศแล้วยังต้องมาโดนไฟคลอกตายอีกแล้วเนี่ย
น้อย อีน้อย น้อย มึงฟังกูก่อนมึงใจเย็นๆนะน้อยมึงฟังกูก่อน
ฉันไม่อยากฟังแก
ฟังกูก่อนมันไม่มีอะไรเว้ยใจเย็นๆไอ้น้อย
แกไม่ต้องมาพูดอะไรทั้งนั้นฉันไม่อยากฟังแก
มันไม่มีอะไร น้อยแกใจเย็น
นี่เอาไปได้ไหม แกเป็นเพื่อนทรยศ
น้อย น้อย ฉันต้องมีปัญหากับเพื่อนก็เพราะคุณน่ะ
คุณใจเย็นๆก่อน
เลิกตามฉันสักที ฉันไม่โอเคจริงๆละ
ไปที่ไหนก็ได้ค่ะพี่ขับไปเรื่อยๆเลยค่ะ
ช่วยอะไรกูหน่อยดิ
กูคิดออกละ